ไม่มีเธอในวันนั้น ฉันคงไม่มีวันนี้100,000 sub แล้วนั้นก็จริงๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่กด sub ให้ฉัน
ดักรออยู่ชั้นหนึ่งและระเบิดจากเอคูรูเซียปาขึ้นไปชั้น 2 มาแล้วเรียบร้อยครับน็อกไปจนได้เอคูรูเซียเปิดน็อกใส่ลอนซับมา
นี่ไง อุ้ยแล้วประเด็นคือ Ghost Family ที่เหลือไปไหนครับไม่มีการขยับมาเลยนะ
ทางขวามือวงกำลังจะอัปเดตแต่ว่าหน้าจอซ้ายมือกำลังจะยิงกันและบีบไปที่ออเรนจ์ใจแอนและก็ออเรนวูฟมาแล้วชาร์จเข้ามาจังหวะนี้ครับ3เกมเป็นน็อกได้1คนมาใส่เจเจสและโดนยิงมาจากด้านหลังโดนลุมไปหมดแล้วนะฮะแบบนี้ครับ
โอ้โห อ้าวเรียบร้อยครับแม่เป็นทางด้านของตั้มโชกี้นะครับผมโชกี้ให้เก็บทางด้านอาโฮลิกออกจากเกมไปเลยครับแม่ 3K หลายตายไปแล้วเรียบร้อยและเรียบร้อยฮะ AG ครับ 2KC และ General Gaming เก็บ MITH ออกจากเกมจบอันดับ12ไปแล้วครับ
โอ้แล้วมีการชาร์จบ้านเข้ามา มีการชาร์จเข้ามาจังหวะนี้ของสับประจานิดครับผมนะฮะชาร์จบ้านจังหวะนี้เข้ามาและซ้ำก่อนเลยแล้วต้อง smoke ช่วยเพื่อนด้านหน้ามาแล้วบอดบาสกับฟุกครับไปโดนยักคิวและสกีซ้ำออกนอกเกมไปโดยบอดบาสครับ แล้วก็วนมาถึงจังหวะนี้แล้วเจมส์เปิดประตูล้อหลอกไปแล้วเจอมาจังหวะนี้แล้วพีคเข้ามาอ้าวแล้วตัวเองโดนน็อกเข้าไปแทนครับแต่ว่า
เฮ้ย เอ้า
โดน trade กันไปอย่างไวเสียตัวผู้เล่นไปฟรีๆเลยครับคือกดไม่ให้ทางฝั่งของเพิร์ฟมูเนี่ยแกเคลื่อนตัวมาเลยแล้วก็รู้ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยอยู่นอกวงแล้ววิ่งกันมาแล้วดูสปาร์เกอร์จัดเข้าไปช็อตนี้ครับผมร็อกกี้จิมขึ้นมาร็อกกี้จิมขึ้นมาก็ไม่ไหวแล้วเพราะจิมจัสโมเมนต์ครับผมแล้วดูฮะไหลเข้ามาแบบนี้ครับจังหวะร็อกกี้จิมพยายามจะขึ้นรถของจัสโมเมนต์มาและ
เฮ้ย เอ้า
high ground ตรงนี้พยายามจะยิงฟรีแล้วเห็นแต่หัวหรือเปล่าเห็นแต่หัวมาแล้วสุดท้ายน็อกไปจนได้และจัสโมเมนต์คนสุดท้ายโดนซ้ำออกนอกเกมไปแล้วครับโดยสปาร์เกอร์และลีออนไปได้น็อกจากชิเกดาโลนมาแล้ว
เฮ้ย
double knock ทันทีเป็นน็อกใส่จัสวีกินมาแล้วดูฮะเคลียร์ออกหมดเลยครับแบบนี้ลูซิดดรีมโดนโตเกียวสไตรเกอร์เก็บออกหมดเลยไมทีเห็นแล้วว่าจอดแล้วขึ้นมาก่อนแต่ว่าลงจากรถไปแล้วครับบิ๊กบ้อส
โอ เอาละครับแล้วระเบิดมาลูกนี้ บัมโดนไปครึ่งหนึ่งฮะบิ๊กบอลแล้วระเบิดลูก double nade มาแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ
กระสุนมี2แม็กมาแล้วลีออนยิงเพลินๆมาเอ้าแล้วสปาร์เกอร์ลงรถเร็วไปหน่อยตรงนี้ไปน็อกตัวเองเฉยเลยครับและอยู่ที่ทางฝั่งของซิกเกอร์เรตแล้วฮะ
เฮ้ย ซิกเกอร์เลตฮะซิกเกอร์เลตครับโดนน็อกเป็นไบเนตนะเมื่อกี้ ซิกเกอร์เลตกำลังจะตุ๋ยหลังตัวอยู่ไซเกอร์4คนนะฮะ
นี่ไงตาม step เลยนะฮะแบบนี้ฮะ lurker ที่แท้ true นะฮะแบบนี้ซิกเกอร์เรตและซิกเกอร์เรตค่อยๆจะเนียนออกซ้ายมากระโดดมาจังหวะนี้ต้องเอาแต้มก่อนครับซิกเกอร์เรตและซ้ำทันทีครับแบบนี้
โอ้โห
killing spree 10 kill สำหรับซิกเนเจอร์ครับ
ยังคนเป็นอัจฉริยะเกมเมอร์อยู่ครับซิกเกอร์เลตแต่ว่าเขายิงสุ่มๆมาแล้วมีเคาะใส่น็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเขาเหลือเยอะกว่าจริงครับต้องยอมไป56 kill จากโตเกียวสไตรเกอร์
ลูซิดดีมครับเดินออกมาแล้วมีคนเหินรถเข้ามาชิคกี้นโลนน็อกบานาน่าวันไปแล้วขับรถอ้อมมาจังหวะนี้แล้วจัสปิกินไปน็อกบิลีฟได้แล้วสกีจังหวะนี้ไปน็อกอลิปัสไปแล้วจัสปิกินไปเก็บบิลีฟออกจากเกมแล้วสเปรย์มาของชิคกี้นโลนไปลากบานาน่าวันออกจากเกมไปเหมือนกัน
เฮ้ย โอ้โหรู้สึกดีมาตั้งค่ายกลช็อตนี้รับไปเต็มๆแล้วจะไม่เหลือด้วยตรงนี้
โอ้แล้วยิงฟอลโล่มินิคูซี่
โอ้โห
มินิคูซี่ลากไปลุมยิงรถคันเดียวบ้านข้างหน้าบ้านข้างหน้าเหินโอ้โห
เหิน <laughs> โอ้รอดไปได้ฮะเมื่อกี้
โตเกียวไซเกอร์ครับเหินเข้ามาเนินมรณะตรงนี้ลูซิดดีมแต่เขาจอดเนินต่ำครับไม่เหมือน FW Sport แล้วจูริโอไปน็อกซิกเกเรตคืนได้เหมือนกันครับแล้วตอนนี้เนินต่ำกำระเบิดของสคิดภาพวนมาให้ดูมุมสูงตรงนี้สคิดใกล้ๆมาสคิดระเบิดน็อกลีออนไปแล้วสคิดเอาปืนในจังหวะนี้ไปน็อกเพชรเด็ดแล้วสคิด triple knock ไปทีครับ
เอ้า โอ้ย โอ้โหแล้วโจนครับสวนขึ้นมาแต่ว่าสกีดครับกับทางด้านของนี่จัสบีกินเก็บตัวกดสไตรเกอร์จบ16ไปเลย
ภาพตรงนี้ยังคงยุ่งเหยิงอยู่ครับสไลด์ MITS ครับแล้วดูครับด้านนอกฮะ ปาระเบิดยัดเข้าไปครับเอ็กครูเซียเป็นไฟไล่เข้าไปแล้วเอ็กครูเซียระเบิดน็อกด้านบนเอโทนี่ไปเอาเลยครับ
อืม
MITS จะชาร์จด้านบนให้มันเคลียร์หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันจะดึงจังหวะยังไงสลับ MITS ครับจูริโอไฟมันเบรกบันไดไว้
มัน โอ้ โหติดไฟไว้ครับ
เอาแล้วครับแล้วจูริโอครับน้องโฟครับกำแฟดแล้วครับหวังจะปาขึ้นชั้น2แล้วกระทบหลังคาขึ้นไปขาวเองครับจูริโอบาโช
<laughs> แม่มุมมันไม่ดีฮะ
เอ้ยเหมือนนิดนึงฮะเอาฮะจูริโอบอกขอลูกเดี๋ยวแก้ตัวก่อน อ้าว
เรียบร้อยเลยครับ
ยังมีอีกคนหนึ่งข้างบนไอโทนี่เนี่ย โดนซ้ำออกจากเกมไปแล้วด้านบนยังหลบอยู่โดน
อุ้ย
damage ไปเลื่อนเหลือหนึ่งเอ็มไอเทขึ้นมาปิดไฟดีครับโอ้มิลานอสออเรนวูฟอีสปอร์ตจบ14ไกเซอร์ทูน่าเหลือ2คนมี replay ในช็อตที่เราไม่ได้จับเมื่อสักครู่นี้มาให้ดูแต่ด้านขวาลูดมาแล้วจังหวะนี้หมูสะเต๊ะฮะ
โอ้
อูไกเซอร์ทูน่ายังไปต่อได้พี่อาร์ตครับไฟเมื่อสักครู่นี้เพราะรู้ว่าอาร์มอรี่เกมมิ่งเนี่ยจะมาเอารถ
ออกไปก่อน จะมาเอา คือ
เอา เดี๋ยวพี่อาร์ตแล้วดูเคซี่ตายวงไปแล้วฮอนโบย่ากดสเปรย์มาโฮโลเรียบร้อยกำระเบิดหวังปาใส่ฮอนโบย่าย้อยมาแล้วเรียบร้อยฮอนโบย่าเก็บตีน้อย
เอาแล้ว เฮ้ย
PBT MITS Made in Thailand จบอันดับ1ครับ
โอ้โห
ทำแบบว่าบูบี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วด้านหน้าของ B2H มีซิมิลอสแล้วซิมิลอส UMP นั่นแหละ โอ้โห ชุดเดียวครับยิงได้เหมือนกันแต่ลูกซองออกมางัดเลยครับซิมิลอสแกล่วงเลยครับแล้วเขาพยายามจะหาตัวให้เจอไอ้กุเซียด้านบนพันแบนเดตมาเลือดมีอยู่แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็จะยัดเอสคูลูเซียแต่คูเซียมีโฮโล M4 จะไหวหรือเปล่าฮะเดี๋ยวต้องรอดูกัน
โอ้แล้วขึ้นมาจังหวะนี้เขากลัวขึ้นมาเลคูรูเซียน็อกไปหนึ่งเลคูรูเซียโยกจังหวะอยู่แล้วพยายามจะซ้ำเอาแต้มมาแล้วได้แต้มจากแม็กโซนัทมาครับเอคูรูเซีย
แล้วปิมจัดแล้วเปลี่ยน AKM มาคูเซียฮะตรงนี้แต่ว่าจูริโอด้านหลังอีกหนึ่งฮะโดนตัดน็อกไปแล้วสุดท้ายคูเซียไม่ได้ครับโอโบแท็กลงล่างมาอย่างนี้เล่นยากเหมือนกันแล้วขับรถตามหลังติดจ่อมาเลยครับโอเจเจแล้วโดนเอ้าตัวเองปล่อยตัวเองลงมาแล้วรถก็ไหลทับตัวเองน็อกเฉยเลยครับแล้วสุดท้ายลงมาซ้ำตรงจากเกมไปออเรนจ์ใจแอนครับ
โอ้
ด้านหน้ายังมีหนึ่งครับตาโจกี้แล้วระเบิดเนกำรองัดทางด้านซ้ายเอาไว้แล้วขับมาทิ่มรถเพื่อจะระเบิดใส่ยัดหลังไปตรงนี้โอ้โหกระทบมา เข้ามาด้านหน้าในหน้าต่างเมื่อกี้มีคนโผล่แหลมออกมาก็แก๊กหลบอยู่ด้านในห้องน้ำแล้วจะคอสมุมกันกับรอนซับ
และระเบิดปาดักไปด้านหน้าตอน แล้วก็แก๊กพีคมาจังหวะนี้เข้าหัวเข้าไป แล้วยังได้อยู่แล้วเป็นเดคูล่าเป็นน็อกใส่รอซับมาแล้วจังหวะนี้ไม่ได้มองซ้ายมือครับเต็มเต็มเข้าไปก็แก๊ก
3 kill ติดตรงนี้ลีออนครับล็อกกี้จิมบอสเซนนั่นเองครับที่เก็บได้ทั้ง 3 คนนี้เอวิวโอลิปัสยิงน็อกเพชรเด็ดแล้วล็อกกี้จิมก็น็อกจากสไตล์จีไคซูน่าแล้วโดนเก็บ kill ไปแล้วครับล็อกกี้จิม
ลีออนครับคนสุดท้ายจังหวะนี้ยังไงเขาอยู่ซ้ายด้านหน้ามาแล้วโดน GP5 เข้ามากับบิลีฟและพีคเข้ามาจังหวะนี้ก็โดน trade กันไปจนได้ตัวสไตรเกอร์จบอันดับที่ 10 ไป
รี่ยังชักหลบกลับมาได้ครับ
โอ้และอินลอสเตอร์มีกระโดดเช็คไปนิดนึงเหมือนกันนงเวิร์งตรงนี้มันมีคนอยู่แต่ว่าทางฝั่งลูซิดดีมก็พยายามจะปาแฟดปา smoke ช่วยเข้ามาแล้วระเบิดลูกนี้เต็มๆครับเรียบร้อยแล้วแลก trade กันไปสไตล์จีไปน็อกใส่จัสบีกินมา
ชัดเจนฮะระเบิดเมื่อกี้ของอีลอเตอร์ฮะผมบอกเลยว่าหมดสิทธิ์ไปต่อไม่ได้เหลือคนเดียวโดนปิดมุมจากออเรนบูฟบอสเซนโดนเก็บมาแล้วไปไคเซอร์ทูน่าที่ระเบิดพลังก็ไปเก็บบอสเซนกับลอตาโตตายคู่พิรนอสโดนน็อกจากตะกี้มาแล้วสวนจิเก้โลนน็อกเหมือนกันก็ชนะทิพย์
โอ้แต่ไม่ไหวครับสุดท้ายเป็นสกีด double kill เข้ามาจังหวะนี้ killing spree ครับ10 kill ของลูซิดดรีมมาและสกีต้องเอาตัวรอดโดนยิงเขามาจากระยะไกลแต่ว่าสกีไม่น่าจะรอดแล้วฮะแบบนี้ครับไคเซอร์ทูน่ากำลังจะคว้าแชมป์มาแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าจังหวะนี้นะฮะสำหรับไคเซอร์ทูน่าและเรียบร้อยครับผม
บอกว่าให้ก็คือเอาไปใช้ก่อนนะฮะลาลีแคสครับโดนสอยล่วงมาไดคูล่าขับรถตามมาตรงด้านหลังเป็นแดนและจะขึ้นมายิงแต่ว่าบอดบาสกดมาจากด้านบนหมูสเต้คอยยิงช่วยจากด้านข้างมาแล้ว2น็อกแล้วเป็น1 kill แล้วบอดบาสจะซ้ำได้โบริงและจะกวาดเรียบหมดเลยหรือเปล่าแล้วฟุกขึ้นมาด้านบนครับยิงทางฝั่งของทางฝั่งแนสกับหมูสเต้เหมือนกันตรงนี้แลกเทรดกันอยู่ แล้วตายจีมาจ่อต่อหน้าเลยโอ้โหปากประตูทางเข้าก็หลบอยู่ข้างในแล้วฟุกจะมีใครเช็คไหมประตูขวามี3ประตูกลางซ้ายขวาแล้วเข้าขวาแล้วฟุกได้ยินเสียงเลยวนกลับมารอบนอกแล้วรอครับเพื่อใจเย็นๆ
โอ้โหแล้วดูฮะหลังจะโผล่หรือว่าจะได้ยิงก่อนแล้วฟุกน็อกไปหนึ่งมาแต่ว่ามีเพื่อนคอย trade อย่างไวฮะเข่าด้านหลังนะฮะมันมีโกลเด้นแคททั้งตี้เลยครับแล้วดูเห็นเคลื่อนตัวทุกอย่างแน่นอนตอนนี้ขึ้นรถและเคาะมาแล้วฮะจังหวะนี้30
ถูกต้อง
damage ยัดเข้าไปแล้วเป็นเจมเป็นน็อกมอคค่ามาแล้วบอดบาสครับโดนน็อกแล้วก็โดนซ้ำจากเกมไปเลยแล้วมอคค่าก็โดนบิ๊กบอสไปด้วยครับ
มีโอกาสต้องรีบโกยฮะอย่างที่บอก position ของ Golden Cat ถือว่าฟรีจัดๆ
ปืน2กระบอก4กระบอกและจัดโมเมนต์บอกไม่ไหวขับวนออกไปและรถจะระเบิดมาแบบนี้ไอ้ครูเตียไปโดนอโฮลิกยิงน็อกไปแล้วจูริโอไปเก็บอโฮลิกมาแต่ว่าจัสโมเมนต์ออกไปด้านนอก play zone มาและสุดท้ายจัสโมเมนต์ครับตายวงครับจบอันดับ9ไปโอ้แต่ว่าตรงนี้ครับผมบอกเลยว่าหมู่บ้านจัดสรรนะฮะผมบอกเลยว่าจัดสรรมาทั้งตี้นะฮะและจนครับไปน็อกใส่ฮอปโบย่ามามีคนปีนขึ้นมาเอ้าและอโลนครับตรงนี้ไปน็อกใส่ไดคารี่แล้วก็ซ้ำออกจากเกมไป
โอ้โห โกลเด้นแคทจะต้องเก็บโตโยไทเกอร์ก่อนที่จะไปต่อแล้ววงอยู่กับพวกเขาเยอะกว่าครับตอนนี้
โอ้โหแล้วจนมาจังหวะนี้ไป headshot ใส่แม็กโซนัทมาเอาเลยครับ2คนที่เหลือแล้ววิ่งออกจากบ้านกันมาแบบนี้จังหวะ2คนกันมาไม้ที่พยายามจะสู้ขาดใจแล้วตัวที่อยู่หลังบ้านมาไม่รอดจริงๆครับสำหรับตัวไซเกอร์เป็น
โอ้โห
killing spree ไปแล้วครับสำหรับโกลเด้นแคทครับเอาเลยฮะแบบนี้ครับนอกบ้านหุ้ย
โอ้โ
โอ้โห ยิ่งกว่าโจรนะฮะโดกิทูเคซี่และทูเคซี่ double knock ไป
อันนี้ไม่ใช่โจรตัวไซเกอร์นะฮะ
ซ้ำก่อน
อันนี้เป็นแบบเรียกว่าโจรเข้าบ้านนะฮะทูเคซี่กิ่งเกิ่งอะไรไม่มีนะตรงหน้าต่างเสียงมาแบบว่าแยบยลเหลือเกิน และจับบิกินบอกว่ายิงเพื่อนผมด้านล่าง แต่ว่าด้านบนจะมีผมอยู่อีกคนหนึ่ง แล้วถ้าจับบิกินจะพลิกกลับมาเก็บหมดผมบอกเลยว่าคิมมี่นี่ปาดเหงื่อฮะตอนนี้ เพราะว่ารู้ว่าตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนแล้วพวกเขาจะต้องเก็บแต่ว่าไม่กล้าจะยัดเข้าไปครับโจนเกมมิ่งกับทางฝั่งของ JKR ระเบิดมาก็ไม่ถึงจัดบีกินยังเรียกว่าสุดทางแล้วเหมือนกันแต่ว่าวงจะเป็นตัวช่วยและดูเม็ดเดียวของ JKR ตรงนี้แถบไปใส่แล้วก็เป็นจับบิกินที่ตายไปนั่นเองครับ เรียบร้อยไม่ได้คิว และแบบนี้ฮะออเรนจุยก็ออกไม่ได้เหมือนกันฮะออเรนจ์ใจแอนครับผมไม่ออเรนจุยครับตรงนี้หิวน้ำผลไม้เลยฮะและสุดท้ายเป็นโกลเด้นแคทจนได้ที่ปิดแชมป์ในเกมนี้ไป 14 คิวครับผมท่านผู้ชม โอ้แต่ว่ามุมมันหมดแล้วฮะ
เราจะดูฮะโดนงัดบ้านหรือเปล่าแบบนี้ครับสัมปจานิสแล้วเรียบร้อยไหมบอกค่า reload นี่เลยครับแม่ M4 มาโหลดช้ามา reload ต่อหน้าแบบนี้ซิกแซกก็เอาไปเก็บเลยครับจะมาโดนกับทางด้านของเซนเจอร์แล้วบาดดูแฮปปี้เควินยังล้อขอบอยู่แล้วออสแมนทัสไปน็อกใส่แล้วฮอนโบย่าไปน็อกใส่เอจิเหมือนกันแล้วแฮปปี้เควิน double knock ใส่ซิกแซกแล้วแม็กโซนัสไปแต่ว่าแฮปปี้เควินโดนโปรแท็กครับเก็บไปเป็นคนสุดท้ายครับ แล้วพยายามจะออกมาแล้วออกมาโล่งๆแบบนี้ยังไงไม่ดีหรือเปล่าครับแม่เอ็กซ์ครูเซียแล้วเรียบร้อยจูริโอเก็บคิวจังกี้ไปแล้วเอ็กซ์ครูเซียน็อกใส่ทางด้านของอารอนไปได้ครับ
สองไฟแบบต่อเนื่องครับผม MITH นะฮะ FW ไหลมา 3 ตรงนี้ขึ้นต่อมา Orange Giant แล้วเบลโรที่โดนมาหน้าวันมาปิดไปเกมก็น็อกอยู่แล้วดักแมน
เฮ้ย
โอ้โห รอสกัดกั้นตรงนี้รับกระโดดออกมาก็เต็มข้อเลยฮะยิงกดไปครับ ส่ง Orange Giant จบอันดับ 15 ไปครับสำหรับ MITH แต่ FW ยังไม่หมดครับด้านในอึดใจและจะเก่าเกมออกมาทำอะไรได้มากกว่ากับ Orange Wolf หรือเปล่าครับโอ้แล้วระเบิดแกเปิดทางแบบนี้สวยเหลือเกินชิงสายมาโดนใส่ล็อกกี้จิมเต็ม
โอ้ เจ็บหนักมากฮอนโบย่าต้องนอนปั๊มยาแล้วนี่ครับไม่ใช่ใครครับกอร์ดินแคทแล้วระเบิดลูกนี้ฮอนโบย่าไปเกิดใหม่หรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้ยังไม่น็อกด้วยมาอีก2ลูกครับผู้ชมเรียบร้อยฮะ
อุ้ย
double knock จากซิกแซกเลยครับโอ้โห
โอ้จูริโอ
เอาละครับแบบนี้ สกีตครับวิ่งผ่านไป1แล้วครับ แล้วยังไงสกีตจะปล่อยไหมสกีตวิ่งเดินมาชนยิงซะเลยฮะสกีตสแปมเข้าไปใน smoke คือไม่เป็น smoke นะฮะตัวนี้แล้วดู โอ
แล้วชนมันหนาค้รับแม่ต่างคนต่างก็ไม่เห็นแต่ว่าก็ไม่ได้กระฉีกมาก่อนครับแล้วโกแฟมิลี่แล้วเมื่อกี้โดนมาถักทางอีลอเตอร์เกือบจะน็อกเหมือนกันแล้วมุมข้างตรงนี้คิมมี่ปูสโมกมาค่อนข้างสวยเล่นอยู่แล้วคิมมี่ใส่อีลอเตอร์ไปหนึ่งแล้วชนาทิพย์จะสวนได้แค่หนึ่งแต่เป็นโอสองเลยแล้วมีไคเซอร์ทูน่าเหมือนจะมาช่วยโชคดีไปของออเรนจ์วูฟ
เฮ้ย โอ้ แม็กซ์ตอนนั้นเหมือนไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปครับแล้วทำไมปาแฟดกดพื้นไปส่งโปรแท็กออกซ้ายแล้วเขาขาวหรือเปล่าอย่างนี้แม่แล้วเป็นแม็กซ์โซนัสครับไปน็อกใส่เนสด้าแล้วมาวลิกไปน็อกใส่แม็กซ์โซนัสเรียบร้อยเลยครับเป็นคิวของบานาน่าวันและมาวลิกครับตอนนี้
จะกลับมาเป็น 4 แล้วต้องเคลียร์ FW ด้านซ้ายตรงนี้
เฮ้ย
แล้วระเบิดมันมาจอดรออยู่ด้านหลังมาด้านวันก็ลุกไม่ทันครับจบอันดับที่ 3 แล้วเป็น one on one ครับทีมกับทีมว่าตอนนี้ไคเซอร์ทูน่า4 คนกับอาริแคส4 คนครับ
ดูครับ4-4ด้วยฮะตอนนี้ครับไกเซอร์ทูน่า อยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่าแล้วสวนกลับมาน็อกเรียบร้อยฮะแม่หมูเซน็อกใส่ไดคูล่าไปก่อนแล้วเปิดน็อกได้ก่อนตรงนี้แล้วเรียบร้อยฮะ double knock ไปเบลริกกับเนสเหลือคนเดียวแล้วตอนนี้อาลีแคทเหลือฟุกคนเดียวแล้วเคาะใส่เคาะยังไงตำแหน่งรู้แล้วด้วย
โอ้แล้ว
โอ้โห
แกลากแบบเรียบเลยฮะลาบคาบครับผมแล้วไม่เสียตัวผู้เล่นเลยไคเซอร์ทูน่าครับ